สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักยานอวกาศลำแรกของโลก สปุตนิก 1 ซึ่งเป็นยานที่ถูกปล่อยโดยสหภาพโซเวียต เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม ปีค.ศ. 1957 เป็นยานอวกาศที่มีลักษณะเป็นทรงกลมขนาดประมาณ 58 เซนติเมตร และมีเสาอากาศ 4 เสายื่นออกมา เป้าหมายหลักของการปล่อยยานสปุตนิก 1 คือการทดสอบการส่งยานอวกาศ และการโคจรรอบโลก ยานลำนี้สามารถส่งสัญญาณวิทยุกลับมายังโลกได้ ทำให้ผู้คนสามารถติดตามการโคจรของมันได้ทั่วโลก ความสำเร็จของสปุตนิก 1 ได้สร้างประวัติศาสตร์ในยุคของการสำรวจอวกาศ เป็นการเริ่มต้นของการแข่งขันในด้านอวกาศ ระหว่างสหภาพโซเวียต และสหรัฐอเมริกา ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาและสำรวจอวกาศในยุคต่อมา สำหรับข้อมูลสำคัญและลักษณะของสปุตนิก 1 มีดังนี้ค่ะ ขนาดและรูปร่าง สปุตนิก 1 เป็นยานอวกาศที่มีลักษณะเป็นทรงกลม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 58 เซนติเมตร มีน้ำหนักประมาณ 83.6 กิโลกรัม มีเสาอากาศ 4 เสา ยื่นออกมาจากตัวเครื่องเพื่อส่งสัญญาณวิทยุ พลังงานใช้แบตเตอรี่ที่สามารถทำงานได้ประมาณ 21 วัน สำหรับการโคจร สปุตนิก 1 โคจรรอบโลกที่ระยะความสูงเฉลี่ยประมาณ 577 กิโลเมตร โดยใช้เวลาในการโคจรรอบโลก 1 รอบประมาณ 96 นาที สัญญาณวิทยุ ยานสปุตนิก 1 ส่งสัญญาณวิทยุที่ความถี่ 20.005 และ 40.002 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งสามารถตรวจจับได้ทั่วโลก สำหรับระยะเวลาในการปฏิบัติการ เริ่มส่งสัญญาณตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคม ปีค.ศ. 1957 และหยุดส่งสัญญาณในวันที่ 26 ตุลาคม ปีค.ศ. 1957 เมื่อแบตเตอรี่หมด แต่ยังคงโคจรรอบโลกจนเข้าสู่บรรยากาศและเผาไหม้ในวันที่ 4 มกราคม 1958 ค่ะ ยานสปุตนิก 1 เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีอวกาศ และเป็นจุดเริ่มต้นของการสำรวจอวกาศจนถึงปัจจุบัน